เซมิเอล สมิธเป็นน้องชายของโจเซฟ สมิธ และพระเยซูต้องการให้เซมิเอลไปเป็นผู้สอนศาสนา เซมิเอล สมิธเป็นผู้สอนศาสนาคนแรกของศาสนจักร เซมิเอลไปสอนพระกิตติคุณให้ผู้คน และบอกพวกเขาเกี่ยวกับพระคัมภีร์มอร์มอน ในวันแรกเขาเดินทาง ยี่สิบห้า ไมล์ แต่ผู้คนปฏิบัติต่อเขาไม่ดีและไม่ต้องการรับฟังเขา คืนหนึ่งเซมิเอลหยุดพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ท่านถามเจ้าของโรงแรมว่าต้องการจะซื้อพระคัมภีร์มอร์มอนหรือไม่ เจ้าของโรงแรมถามว่าเซมิเอลได้พระคัมภีร์มาจากไหน เซมิเอลกล่าวว่าพี่ชายของเขาแปลพระคัมภีร์จากแผ่นจารึกทองคำ เจ้าของโรงแรมโกรธ เขากล่าวว่าเซมิเอลโกหก เขาไล่เซมิเอลออกจากโรงแรม เซมิเอล สมิธท้อแท้คืนนั้นเซมิเอลต้องนอนใต้ต้นแอปเปิล เช้าวันรุ่งขึ้นเซมิเอลไปหาจอห์น กรีน เขาเป็นผู้นำของศาสนจักรอีกแห่งหนึ่ง นายกรีนไม่สนใจพระคัมภีร์มอร์มอน แต่เขายินดีจะถามผู้คนในศาสนจักรของเขาว่าต้องการซื้อพระคัมภีร์หรือไม่ เมื่อเซมิเอลกลับไปหลังจากผ่านไปสามสัปดาห์ พระคัมภีร์ยังคงขายไม่ได้แม้แต่เพียงเล่มเดียว อย่างไรก็ตามภรรยาของนายกรีนกล่าวว่าเธออ่านพระคัมภีร์แล้ว งานเผยแผ่ของเซมิเอลเป็นเรื่องยากลำบาก เมื่อเขากลับบ้าน เขาไม่คิดว่าตนเองประสบความสำเร็จ ในเวลานั้นเซมิเอลไม่ทราบว่าท้ายที่สุดแล้วการทำงานของเขาจะพาผู้คนมากมายเข้าร่วมกับศาสนจักร รวมถึงนายกรีนและนางกรีนด้วย เซมิเอลขายพระคัมภีร์มอร์มอนให้ชายคนหนึ่งชื่อฟินิอัส ยัง ฟินิอัสอ่านพระคัมภีร์ให้พระคัมภีร์แก่น้องชายของเขา น้องชายคนนั้นชื่อบริคัม ยัง บริคัม ยังอ่านพระคัมภีร์มอร์มอน ท่านเชื่อว่าเป็นความจริง ฟินิอัสและบริคัม ยังบอกเพื่อนบางคนเกี่ยวกับพระคัมภีร์มอร์มอน พวกเขาอ่านและเชื่อว่าพระคัมภีร์เป็นความจริง ต่อมาฟินิอัสและบริคัม ยังรวมทั้งเพื่อนๆเข้าร่วมศาสนจักร สองสามปีต่อมาบริคัม ยังได้รับเรียกเป็นอัครสาวกหลายปีต่อจากนั้นท่านเป็นประธานของศาสนจักรบริคัม ยังและคนอื่นๆที่เปลี่ยนใจเลื่อมใสผ่านความพยายามของเซมิเอล สมิธกลายมาเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในศาสนจักร